นี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่บ้านโคกสะอาดนะครับ จังหวัดสกลนคร เพราะว่าที่นี่เขาบอกไว้ว่ามีอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นผักหวาน ทีนี้ผักหวานของที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น สามารถนำไปทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะแปรรูปก็ได้นะครับ จะกินสดๆก็ได้ที่สำคัญครับ เขาบอกว่ามีผักหวานอายุ สี่สิบ กว่าปี ต้นมันจะขนาดไหนครับไปดูกันเลย ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมนี่คือต้นผักหวานที่มีอายุเกือบเกือบหรือกว่า สี่สิบ ปีเห็นจะได้ เพราะว่าวัดโคนมาแล้วนะครับ วัดโคนมาแล้วผมใช้ ตาผมวัดเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วโดยรอบ แต่ผมมีผู้รู้จริงๆสำหรับเรื่องราวของผักหวานแห่งบ้านโคกสะอาดสกลนครครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับแนะนำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนิดนึงครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ ผมดาวิดพุทธิสัยนะครับ ผู้อำนวยการ
ดาวิดพุทธิสัย
โรงเรียนบ้านโคกสะอาด
ครับผม
และก็เป็นที่ปรึกษาของกลุ่ม ปลูกผักหวานในบ้านโคกสะอาดด้วยครับ
ครับผม ทีนี้ผมจะถามว่าเนี่ยผมเห็นผักหวานข้างหลังนี่มันอะไรกันนักกันหนา
ครับ
ทำไมมันถึงใหญ่โตขนาดนี้
ครับผม โดยทั่วไปนะครับจากการเก็บข้อมูลของโรงเรียนและชุมชนนี่
ครับ ครับ
พบว่าผักหวานนี่มีอายุยืนถึงสองร้อยปี
อายุยืนสองร้อยปี
ครับผม
งั้นผมงั้นเราไปแปรรูปเป็นผักหวานกันไหม
ครับผม
เอ้าทำอะไรได้บ้างต้นนี้
สำหรับต้นนี้อาอา อายุประมาณสี่สิบปีแล้วนะครับ
สี่สิบปีโอ้โหดูท่านผู้ชมครับลองดูเข้าไปใกล้ๆนะครับจะเห็นเปลือกเนี่ยเปลือกนี่โอ้โห
ครับสี่สิบปี ครับ อ่าครับ
เปลือกยิ่งกว่าเอาขี้โคลนมาปะอีกนะครับ
เปลือกเปลือกถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยมันขี้โคลนมาปะแล้วนะ
อ่า เปลือกลักษณะแบบนี้นี่ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ครับ เออครับ
ที่เปลือกเป็นแบบนี้นี่คือความอมน้ำ
อืม
ความชุ่มน้ำเพราะฉะนั้นเปลือกนี่คือจะเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้ง
อืม ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็
ผักหวานใบทำอะไรได้บ้าง
ใบนะครับที่นี่ จะทำเป็นชาผักหวาน
ชาผักหวาน
คุกกี้ผักหวาน
บัตเตอร์คุกกี้ด้วย
โดนัทผักหวาน
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวผักหวานส้มตำผักหวาน
โอ้โห ทั้งหวานทั้งคาว
ครับผมใช่ใช่
เป็นไปได้หมด โอ้ย
จะเห็นว่าเป็นนั่งร้านเพราะว่าเราปีนขึ้นไปเก็บไม่ได้จะต้องทำเป็นนั่งร้านขึ้นไปเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็เก็บยอดมันนะครับผม
ครับผม อืม ครับผมความสูงขนาดนี้ผมแหงนขึ้นไปท่านผู้ชมผมงแหงนตามกันไปเนี่ยความสูงขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณห้าเมตรนะครับ
ห้าเมตรโอ้โห
ครับสูงห้าเมตร
มาไม่ได้แล้วครับท่านนะห้าเมตรผมนี่สองคนต่อเนี่ยผมว่าประมาณปาก็ไป
เอ่อ เอ่อ ครับ
เจ็ดเมตรสี่สิบสองเซนนะเนี่ย
บ บางแห่งสูงกว่านี้อีกนะครับ
สูงกว่านี้อีก
สูงกว่านี้อีก
ครับ
ต้นไหนที่มันสูงเขาก็จะทำการล้มลงมา
อืม
ล้มลงมาเพื่อให้มันเก็บยอดได้
ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้ท่าน
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าผักหวานในเมื่อมันอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเขามันมีเอ่อ ตอนกินช้ำกิ่งหรือมีวิธีการแพร่ระบาดได้อย่างไร
อ๋อการขยายพันธุ์พืชผักหวานนะครับ
อืม แหมผมก็พูดไม่เป็น
ทำได้หลายวิธีหนึ่งเมล็ด
ครับ อืม
ถ้าปลูกด้วยเมล็ดนี่จะอายุยืนถึงสองร้อยปีนะครับ
อืมครับ อืมหมื่นหมื่นปีอ่า
สอง
ครับ
ตอนกิ่ง
ตอนกิ่งครับ
ครับ ตอนกิ่ง
เป็นวิธีที่สอง
วิธีที่สองชำไม่ได้
อืม ช้ำไม่ได้
ต้องตอนกิ่งอย่างเดียวนะครับ
ครับผม ทำยังไงได้อีก
และวิธีที่กำลังนิยมเดี๋ยวนี้ก็คือการขยายพันธุ์โดยการสับราก
อืม สับราก
นั่นก็หมายความว่าผักหวาน ราก
เขาจะมีรากออกช้อนช้อนใช้ไป
รากมันจะลอยเขาเรียกว่ารากลอยไปตามดิน
อ่า ครับผม
ผักหวานจะไม่ทิ้งตัวลงไปข้างล่างนะครับ
ช้อนใจไป ครับผม
มันจะรากลอยตัวไหนที่เป็นรากลอยมาแล้ว เขาก็จะ
สับ
เอาจอบนี่มาสับ
อืมครับ
ให้ห่างจากลำต้นประมาณหนึ่งเมตรเห็นไหมครับตัวนี้นี่เกิดขึ้นจากการขยายพันธุ์โดยการสับราก
อืม อ
พอรากมันืขาดปุ๊บ
มครับครับอ่า
ด้านที่มันขาดนี่มันก็กลัวตายเหมือนกัน
ครับ
มันจะต้องรีบแทงยอดขึ้นมาเป็นต้นใหม่
อืม อ๋อเป็นการขยายพันธุ์
ครับผม
แบบอีกวิธีหนึ่ง
ครับผม
โอ้ยอันนี้ภูมิปัญญาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าขยายพันธุ์แบบนี้แล้วเนี่ยรอบต้นเกิดไปขยายปีแล้วราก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 
ครับ โอ้ตาย
มันไม่โค่นเลยครับ มันอ่อนตายตายแน่นอนอยู่ได้ไงเนี่ย
ผักหวานตาย เพราะฉะนั้นวิธีการเขาจะ
ครับ
ปีนี้เขาจะสับฝั่งนี้
อืม
เมื่อฝั่งนี้โตเต็มที่ได้
ครับครับ
แล้วอีก สองสาม ปีเขาก็จะสับฝั่งนี้
อ๋อครับผม
แล้วก็จะเอ
ค่อยๆให้เป็นแผลไปอืม
อใช่ใช่
อืม
ถ้าสับปีเดียวเลย
ครับผม
เหมือนท่านว่าตายนะครับ
อ่า ตายครับสุดท้ายตอนนี้ชาผักหวานมีแล้วหรือยังถ้ามีแล้วอยู่ที่ไหนทำอย่างไร
ครับ ครับตอนนี้ชาผักหวานนะครับเราเริ่มทำแล้วนะครับที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเราเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
ในการทำชาผักหวานแล้วก็ในอนาคตกำลังจะจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็จะมาทำเป็น
ครับ
ชาผักหวานร่วมกันทั้งชุมชนนะครับ
อืม ครับผมครับท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผักหวานสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับขอบพระคุณครับ